ชยาสนังกตา พุทธังเชตวามารังสวาหานัง
สวัสดีครับ มาตามนัด ไม่เคยผิดพลาด ช้าบ้างเร็วบ้างเป็นของปกติ วันนี้ เป็นวันอังคารที่ 8 มิถุนายน 2564 ณ ซุ้มอินจันทาผาสุก วันนี้คงตามใจแฟนนะฮะ ที่ อยากเห็น พระสมเด็จคะแนน ว่ามีบ้างไหมวันนี้ก็เลยไป ลื้อมาไปเก็บมา รวบรวมมาได้ ก็น่าจะประมาณสัก10พิมพ์9พิมพ์10พิมพ์ เดี๋ยวค่อยดู ว่า มีความสวยงามมากน้อยแค่ไหน ครับ สมเด็จคะแนนนะครับ มีคะแนนร้อยคะแนนพัน คะแนนเล็กคะแนนจิ๋วมีหลายขนาด ถามว่าท่านสร้างไว้เพื่ออะไร ตั้งได้นะ สร้างเพื่อ แจก ลูกหลานที่เป็นเด็กๆเป็นผู้หญิง แล้วก็ เอาไว้สำหรับติด พระ เช่นงาช้างบ้าง รูปองค์เหมือนของท่านบ้าง หรือ พุทธรูปบ้าง ก็เลยกลายเป็น เหมือนกับ เครื่องตกแต่งผมไม่ใช่ก็เอาเครื่องประดับนะครับ เครื่องตกแต่งพระให้มองดู หน้ากราบไหว้บูชา หน้าเลื่อมใสศรัทธามากขึ้น และบรรดาพระคะแนนเนี่ยนะ บางพิมพ์มีแม่พิมพ์ บางพิมพ์ไม่มีแม่พิมพ์แต่บางพิมพ์ มี แผ่นจารึก นะครับผมกำลังจะ ให้ดูอย่างนี้ครับ นะครับ จำนวนพระคะแนนเนี่ย คะแนนร้อยคะแนนพัน คะแนนเล็กคะแนนจิ๋ว มีอยู่ จำนวนประมาณ10 กว่าองค์วันนี้ก็หยิบมาได้11องค์ ยืนยันให้รู้ว่าเสด็จพ่อเจ้าสร้างทางนั้นนะครับ ไม่ใช่ ปั๊มขึ้นมาเอง หรือไปหาจาก ท่าพระจันทร์ หรือจากวัดลาดนดา อย่างที่มีคนแซวมานั่นแหละครับ เราสามารถจะ เอาไปพิสูจน์เนื้อ แล้วอายุพระได้ เพราะ สมเด็จคะแนนบางองค์เนี่ยที่โชว์ให้ดูเนี่ย ตั้งแต่ท่านเป็นเณรนะครับ ตั้งแต่ท่านเป็นเณร ถ้าท่านเป็นเณรแล้ว200 กว่าปีนะครับ บางองค์ก็ ถือว่า200 กว่าปี เป็นรุ่น แรกรศ24และบางองค์เป็นรุ่นสุดท้ายรศ91นะครับ ฉะนั้น แล้วแต่ใคร ที่ได้มีปัญญาพิจารณา ว่า เป็นอย่างไร ถ้าเราไม่หลอกลวงตัวเองเราก็จะกลายเป็นคนซื่อสัตย์น่าเคารพนับถือ ถ้าใครหลอกลวงตัวเอง <coughs> มองเห็นแต่คนอื่น มองไม่เห็นตัวเองคนประเภทนี้ น่าทุเรศครับ เพราะ เขาพูด ทำนอง แซวมา แบบหยิกแกมหยอก ถากถางเพราะไปขัดผลประโยชน์ เช่นจะขอซื้อสัก100 องค์200 องค์ องค์อย่าให้แพงนักนะ อย่างนี้เป็นต้น ก็ คุณมีบุญกุศลท่านั้นก็แค่นั้นแหละครับแต่กลุ่มของผมเนี่ยมั่นใจว่า ยังไงก็ไม่เลิกลา ถ้าคุณมากพูดมากกวนอะไรไม่รู้นะก็บล็อกก็หมดเรื่องกันไป คุณมาใหม่ผมบล็อกอีก เพราะมีเจ้าหน้าที่เขาตกลงกันเรียบร้อยแล้วครับ ฉะนั้นพระคะแนนชุดนี้ ยืนยันครับว่าสมเด็จพ่อเจ้าสร้างไว้ บางองค์ตั้งแต่เป็นสามเณร บรรพชาเป็นสามเณร200 กว่าปี บางองค์ เป็นรุ่นสุดท้ายรศ91บางองค์ก็100 350 ปีรศ70นี้เป็นต้น เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูเป็นบางองค์ ว่า องค์ไหน อายุ เท่าไหร่รศเท่าไหร่นะครับ เอาให้ดูอันนี้ก่อน อุ้ย อย่างพิมพ์นี้ เรียกว่าคะแนนร้อยนะครับ คะแนนร้อยหมายความว่าไงหมายความว่า เวลาพิมพ์พระไป100องค์ ก็ จะเอาพระประเภทนี้วางไว้1องค์ ถ้าต้องการจะพิมพ์1,000 องค์ก็พิมพ์ไป100องค์ก็ไปวาง100องค์ก็ไปวาง แล้วก็คอยนับดูว่า ถึง1,000 องค์แล้วยังก็ไม่ต้องไปนับจำนวนที่พิมพ์ไปแล้วนับจาก ตัวอย่างพระคะแนนเนี่ยครับ จะรู้เลยว่าอ้าวถ้ามีอยู่100องค์ก็แสดงว่าได้1,000 องค์แล้ว จึงเรียกว่าสมเด็จคะแนน100องค์ก็วางไว้100องค์ก็วางไว้นะฮะ แต่ที่น่าสนใจมาก ก็คือคะแนนจิ๋ว ผมให้หลานไปองค์หนึ่ง ลูกของไอ้เจ้าอะไรนะ วายุเทพ ไอ้หมอนี่มุ่งมั่นมาก แต่งงานไม่มีลูกไปขอนู่นขอนี่ขอจนทั่วไปหมดละผลสุดก็ได้สมใจได้ลูกชายมาคนหนึ่ง แล้วก็แจ้งบอกมานะฮะผมก็เลยส่งไปให้หลานเขาองค์หนึ่ง เขาถ่ายอย่างไรไม่รู้นะครับ อุ้ย เขาถ่ายอย่างไรไม่รู้ออกมาสวยมากชัดเจนมาก นี่แหละครับ มองแทบไม่รู้เรื่อง จิ๋วขนาดนี้ บางพิมพ์ มี ยันพระเจ้าห้าพระองค์ด้วยครับ อย่างนี้เป็นต้น เสร็จแล้วนี่ก็ แกะคงไม่หักนะไม่แตกนะ นี่ก็ถือว่าคะแนนจิ๋วแต่ไม่จิ๋วที่สุดจิ๋วที่สุดให้ดูไปเมื่อกี้นะครับ และ พิมพ์นี้หลังตาโล่นะครับ ตาโล่แผ่นดิน หลังกำลังแผ่นดิน องค์นี้ก็รช70นะฮะรศ70นี่สร้างก่อนรัชกาลที่5คือพระปิยมหาราชหรือพุทธเจ้าหลวงจะมาประสูตินะครับองค์นี้หลังตาโล่ มีทั้งเนื้อขาว แล้วก็เนื้อคล้ำดำ ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่า รศ70นี่ก็เหมือนกันรศ70ครับ องค์นี้ออกมาเป็น สี น้ำตาลอ่อนๆหรือพิกุลแห้ง นะฮะ หรือมะลิแห้งอะไรทำนองนั้นนะครับนี่แสดงว่าผสมผงเกสรเยอะ และก็ องค์นี้ เป็นรุ่นสุดท้ายครับ รุ่นสุดท้ายรศ91รศ91มีแผ่นจารึก เป็นอักขระขอม รศ91มีแผ่นจารึกเป็นอักขระขอมนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็น คะแนนร้อยเหมือนกัน นะครับ จัดเป็นคะแนนร้อยเหมือนกัน แต่โดยปกติแล้ว ท่านจะสร้างหลายแบบ เพื่อเอาไปติด พุทธรูป หรือเทวรูปหรือพระรูปเหมือนของพระองค์ท่าน มีฮะเอาคะแนนร้อยเนี่ยปิดเต็มแล้วสวยมาก ตอนกี้ผมบอกไว้แล้วว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายรศ91นะครับ แผ่นจารึกเป็นอย่างนี้ นะครับ แผ่นจารึกเป็นอย่างนี้ และผมใช้เขาถ่ายโพสต์ให้เห็นเป็นอักขระขอม นะฮะเป็นอักขระขอม วาดรูปไว้ด้วย ทั้งสายฝาข้างบนเขียนว่าโตใต้ลงมา91นะครับ และรศ91เนี่ยสร้างเป็น2แบบ เป็น2แบบเป็นสามชั้นธรรมดา กับ มี อาสนะ เป็นบัวฟ้ามบัวหงายนะครับรศ91นี่ครับแผ่นจารึกเป็นอักขระขอมครับ นั้นลักษณะของ สมเด็จคะแนน บางองค์สวยมากเนื้อสวยแล้วได้ มองดูผิวเผิวสวยงามนะครับ ก็เลยเอามาเรียนให้ ผู้ติดตาม ทราบที่อยากจะเห็น นะครับ เหมาะสำหรับ เด็ก ทั้งหญิงชาย ผู้หญิง เพราะผู้หญิงก็ไม่ชอบแฝนพระองค์ใหญ่ๆ แต่เดี๋ยววันนี้ จะให้เห็น ที่ผู้หญิงเขาแฝน และสวยมากครับ เดี๋ยววันนี้จะได้ดูในช็อตที่4นะครับ